คือแรกๆคนเขางงว่าร้านเนี่ยเปิดร้านขายอะไรเพราะมีตุ๊กตาเต็มร้านเลย ประมาณ6หลักอ่ะ ก็มีฮ่องกงญี่ปุ่นจีนก็พี่แปลงร่างให้ดูหน่อยอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็ถ่ายรูปเขาก็ทำท่าแปลงร่างเขาก็ถ่ายรูปด้วยอย่างเงี้ยร้านพี่เนี่ยได้ไปลง book guide ของญี่ปุ่น หนังสือท่องเที่ยวว่ามาเมืองไทยเนี่ยต้องไปเที่ยวที่ไหนบ้างอันเนี้ยมันเป็นสีสันและความชอบส่วนตัวของพี่ที่พี่แต่งตัวแบบนี้แต่อันดับหนึ่งอ่ะ ก็คือเรื่องรสชาติของก๋วยเตี๋ยว รสชาติต้องมาอันดับหนึ่งและคุณภาพต้องมาอันดับหนึ่ง อา มาซอง
ก่อนหน้านี้ที่จะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เราทำอาชีพอะไรมาก่อน
ทำงานพนักงานแบงค์ครับ พนักงานประจำ
ทำอะไร
ทำมา19 ปีครับผม
แล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงอยู่ดีออกมาเป็นพ่อค้า
ก็คือมันมี early ก่อนกำหนดของ พี่ก็เลยออกมาเขารู้สึกเบื่อก็เลยออกมา แล้วก็เลยออกมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเพราะแรกๆพี่ไม่ได้แต่งเต็มอย่างนี้นะแรกๆใส่เสื้อยืดลายมดแดงกางเกงขาสั้นแล้วก็หมวกกันน็อกแล้วก็เข็มขัดของเด็ก
แล้วอันนี้คือช่วงแรกสุด
ช่วงแรก
หลังจากนั้น step เป็นยังไง
หลังจากนั้นมันก็จะมีเสื้อถีบจักรยานมาขาย มันเขาก็ทำเป็นลายมดแดง เนี่ยพี่ก็เลยซื้อมาและมา adapt ก็คือว่ามาเสริมความน้ำที่หน้าอกอันนี้คือลายเขาเป็นอย่างนี้มาเลยนะ และเสื้อพวกนี้ถูกลิขสิทธิ์นะไม่ใช่ว่าเขาทำมาเขาได้ลิขสิทธิ์ทำมี V1 V2 V3 V6 เนี่ย V6 V6 Amazon V7 Stronger แล้วก็ V9 Super One แล้วก็ Shocker Rider แล้วก็ Gigi พี่ก็สลับแล้วแต่ว่า พี่วันไหนพี่อยากใส่ชุดไหนพี่ก็ใส่เพราะว่านี่มันกลายเป็นไอ้นี่เป็นจุด เอกลักษณ์ของร้านไปแล้วไง
เวลาใส่ชุดอย่างนี้ลวกเส้นลวกอะไรร้อน
ไม่ร้อนนะแต่คนอื่นอาจจะร้อนแต่พี่ไม่ร้อนเพราะพี่ชินแล้วไง เพราะพี่ถือว่าพี่ใส่แล้วพี่มีความสุขมันเหมือนว่ามันสร้างพลังให้กับตัวพี่ไง ใส่มีความสุขในการทำงานเนี้ย ก็เหมือนว่า ให้พี่เนี่ย ต่อสู้กับชีวิต ไม่ท้อถอย ไม่ท้อแท้ ก็เยอะอย่างนี้เพราะว่าเป็นของสะสมพี่ซื้อตอนสมัยพี่ทำงานแบงก์ทำงานธนาคารพี่ซื้อเก็บสะสมไว้พี่เพิ่งเอามาโชว์ตอนที่พี่ทำร้านนี้นะตอนนั้นซื้อพี่ก็เก็บไว้ในลังไม่ได้เอามาโชว์เลยนะตอนนี้พอพี่เปิดร้านเนี่ยพี่ก็คิดว่าเราจะแต่งร้านยังไงดีนะพี่ก็เลยเอาของสะสมที่พี่มีเนี่ยมาตกแต่งร้านวันนี้ผมจะพา ทัวร์ที่ร้านของก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์นะที่ร้านผมว่า มีตกแต่งอะไรบ้างของสะสมอะไรบ้างนะครับตัวหนึ่งประมาณ1,000 บาทนะฮะแล้วแต่ตัวด้วยนะนี่สองนี่เป็นโมเดลเก่าฮะของญี่ปุ่นเป็นพวกโปปี้ เป็นแบบทรงแบบโบราณโบราณ
มีแบบว่า ของหายบ้างไหมแบบว่า
ไม่มีหายเพราะว่าพี่ดูทุกวันแล้วก็ติดกาวสองหน้าไว้อันนี้เป็นหัว
หน้ากาก หัว
อุลตร้าแมนเซเว่น
อ่า
มันจะมีไฟด้วย มีไฟนะมีไฟแต่ว่าพี่ยังไม่แกะไม่ได้แกะมาโชว์เลยนะ
อยากรู้ว่าเหมือนแบบว่าเคยแบบมีใครมาว่าเราไหมว่าสะสมทำไมเปลืองตังค์หรือแบบไร้สาระหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีแรกมีก็คือแฟนพี่เองแหละว่าตอนนั้นอ่ะพี่เขาเห็นพี่ซื้อเขาก็ว่าพี่เป็นเด็กเลยเล่นอะไรเป็นเด็กซื้อพวกตุ๊กตุนก็ตาเหมือนเด็กเลยอ่ะ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าต่อไปมันจะมีประโยชน์แต่ตอนนี้มาเปิดร้านแล้วมาตกแต่งร้านเนี่ย เขาก็เลิกว่าแล้วร้านพี่ของแท้หมดแล้วเป็นของญี่ปุ่นหมดเนี่ยพวกโมเดล พวกนี้ไม่ใช่ของไทยนะไม่ใช่ของตลาดนัด
ไม่ใช่ของก๊อปอะไร
ไม่ใช่ของแท้หมดครับเนี่ย คือแรกๆคนเขางงว่าเอ๊ะร้านเนี่ยเปิดร้านขายอะไรเพราะมีตุ๊กตาเต็มร้านเลยเขาไม่รู้ว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไงประมาณ6 หลักอ่ะ เพราะว่าพี่ไม่มีแค่นี้มีอีกเยอะเลยนะ อ้าวแล้วพี่เนี่ยพูดตรงๆว่าของสะสมพี่เนี่ยเปิดร้านขายของเล่นได้เลย ก็เงินเดือนหมดไปกับพวกนี้เยอะ
แต่มันก็ความสุขอะเนาะ
แต่มันเป็นความสุขอ่ะพี่คิดว่าอย่างเราไปเที่ยวไปอย่างเงี้ยนะไปเที่ยวเนี้ย มันก็หมดไปใช่ไหมแต่เราซื้อพวกนี้ไว้มันเก็บไว้เราก็ยังเห็นอยู่ใช่ไหมแล้วไอ้พวกนี้ต่อไปมันมีค่า นะมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะเพราะว่ามันก็เหมือนพวกพระพวกคนสะสมพระพวกอะไรเงี้ยแต่มันคนละสายกันนี่เป็นสายพวกโมเดลของเล่น ก็มีฮ่องกงญี่ปุ่นจีน มาเพราะว่าเขารู้จักร้านพี่เพราะว่าร้านพี่เนี่ยได้ไปลง book guide ของญี่ปุ่น หนังสือ book guide หนังสือท่องเที่ยวว่ามาเมืองไทยเนี่ยต้องไปเที่ยวที่ไหนบ้างแล้วร้านพี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวที่ได้ไปลงใน book guide เขาไปลงเองนะพี่ไม่รู้นะพี่รู้แต่ว่าลูกค้าเนี่ยเขาถือหนังสือเลยกลางหน้าที่มีร้านพี่อยู่เนี่ยมาเลยลากกระเป๋ามาไปลูกค้าญี่ปุ่นของคนนี้เหมารถมาเลยนะเหมาแท็กซี่ มากินก๋วยเตี๋ยวถ่ายรูปกับพี่เขาชอบ แล้วเขาก็ไปลงใน Facebook อะไรของเขาอ่ะก็ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นลูกค้า ของพี่มีทั้ง เด็ก วัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานแล้วก็ คนสูง อายุหน่อยอย่างเงี้ย เขามาเขาก็จะรู้สึกว่าระลึกถึงตอนเด็กอ่ะที่เขาได้ดูฮีโร่อย่างนี้ไง อะไรช่วงที่เขารอก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาก็นั่งมองโมเดลของร้านที่ผมที่ตกแต่งเนี่ยเขาทำให้เขานึกถึงอดีตว่าตอนเด็กเนี่ยเขาได้ดูฮีโร่พวกนี้นะ
มีลูกค้าที่มาแล้วเขาขอให้เราทำท่า
มี ก็มีทำท่าแปลงร่างอย่างเงี้ย
เขาขอยังไงเขาขอยังไง
ก็พี่แปลงร่างให้ดูหน่อยอย่างเงี้ยแล้วบางทีก็ถ่ายรูปเขาก็ทำท่าแปลงร่างเขาก็ถ่ายรูปด้วยอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันเป็นสีสันและความชอบส่วนตัวของพี่ที่พี่แต่งตัวแบบนี้ แต่อันดับหนึ่งอ่ะ ก็คือเรื่องรสชาติของก๋วยเตี๋ยว รสชาติต้องมาอันดับหนึ่งและคุณภาพต้องมาอันดับหนึ่งก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวปลา ก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดง ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำน้ำแดงอาจจะแปลกใจว่าน้ำแดงคืออะไรน้ำแดงคือน้ำเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อการปรุงน้ำซุปเนี่ยปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อใส่เครื่องเทศยาจีน แล้วก็ร้านพี่เนี่ย จะไม่เหมือนร้านอื่นก็คือว่าจะมีซอสพริกซึ่งมีสูตรของทางร้านเองเนี่ยใส่ในก๋วยเตี๋ยวด้วย แล้วก็มีปาท่องโก๋ทอดกรอบ ใส่ในก๋วยเตี๋ยวเป็นท็อปปิ้งให้ด้วย ร้านก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์นะครับเปิด 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะร้านอยู่หน้าตลาดพงเพชรนะครับ จอดรถได้ในซอยงามวาน 28 นะฮะเข้าไปแล้วก็ไปจอดรถในตลาดพงเพชรนะครับ ถ้าใครอยากให้ ไอ้มดแดงทำก๋วยเตี๋ยวให้กินก็เชิญได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไรเดอร์รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อามาซอน